สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะจะมาแนะนำเทคนิคการคำนวณพิกัดน้ำหนักของโหลดเซลล์นะคะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยเจอปัญหาซื้อโหลดเซลล์ไปแล้วนะคะ โหลดเซลล์เสียง่าย บางครั้งใช้ไปไม่นานก็ต้องเปลี่ยนใหม่ หากเราเลือกโหลดเซลล์ที่มีพิกัดน้ำหนักน้อยเกินไป จะส่งผลกระทบกับตัวโหลดเซลล์ หรือถ้าใช้พิกัดน้ำหนักมากเกินไป จะส่งผลให้ค่าน้ำหนักผิดพลาดได้นะคะ วันนี้จึงขอมาแนะนำการคำนวณพิกัดน้ำหนักของโหลดเซลล์ค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ในการหาพิกัดน้ำหนักของโหลดเซลล์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง น้ำหนักที่ต้องการชั่งคือความละเอียดน้ำหนักที่ต้องการชั่งนั่นเองค่ะ สอง ค่าน้ำหนักของภาชนะสำหรับชั่งนะคะ คือค่าน้ำหนักของภาชนะเปล่าที่ยังไม่มีการโหลดน้ำหนักลงไปนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายจากแรงกระแทกค่ะ เช่น ในกรณีที่มีการปล่อยของลงถัง และปล่อยน้ำออกจากถัง จึงต้องเอ่อเผื่อค่ารับน้ำหนักประมาณ สอง เท่าของน้ำหนักรวมนะคะ ดูจากสูตรได้ดังนี้เลยนะคะ ค่าน้ำหนักพิกัดของโหลดเซลล์หนึ่งตัวนะคะ เท่ากับน้ำหนักที่ต้องการชั่งบวกน้ำหนักของภาชนะคูณสองนะคะ แล้วก็หารจำนวนของโหลดเซลล์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ต้องการชั่งน้ำหนักปูนในถังไซโล โดยน้ำหนักปูนที่ต้องการชั่งคือ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม ถังไซโลนะคะ หนัก หกร้อย กิโลกรัม ฐานยึดถังมีสี่ด้านนะคะ ก็ใช้โหลดเซลล์สี่ตัวค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ค่าพิกัดน้ำหนักของโหลดเซลล์หนึ่งตัวที่ หนึ่งพัน กิโลกรัม ถังมีสี่ด้านนะคะ ใช้จำนวนสี่ตัวค่ะ ซึ่งถ้ามีการใช้โหลดเซลล์ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ ควรจะใช้ Summing box นะคะ เพื่อรวมสัญญาณ Output Load cell เพื่อส่งต่อสัญญาณให้ Indicator ต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ